ค่ะ Laili shop นะคะ สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ มาพบกันทุกๆวันนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ อันนี้เป็นชุดนอน หรือว่าชุดใส่เล่นก็ได้นะคะ เป็นชุดนำเข้าจากอินโดนะคะ เป็นลักษณะของเหมือนกับเสื้อทิ้งตัวนะคะ คอกลมนะคะ ความยาวของชุดอยู่ที่ สี่สิบแปด นิ้วนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ free size นะคะ ไซส์ใหญ่เลยค่ะ คนอ้วนคนผอมก็ใส่ได้นะคะ แขนสั้นนะคะ แขนสั้น หรือบางคนเขาเรียกว่าชุดค้างคาวนะคะ ราคาชุดละ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักแชทเลยได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ อยากได้สีไหนนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ ทั้งหมด ห้า สีนะคะ สีแดง สีเขียว สีส้ม สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีดำค่ะ ความยาวของชุดนะคะ อยู่ที่ สี่สิบแปด นิ้วนะคะ หน้าอก free size นะคะ สี่สิบหก ขึ้นไปเลยนะคะ คนร่างใหญ่ big big ก็ใส่ได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทเลยลีนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เป็นผ้าอินโดนะคะ อินโดแท้ชุดนำเข้าจากอินโดนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทเลยลีนะคะ ราคาชุดละ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ